แก้วเบื้องบนขวา ท้าวสักกะอัญเชิญไป
สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะวันนี้นะคะเราพาเพื่อนๆมา
ประดิษฐานณจุฬามณีเจดีย์ บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์
สักการะพระเขี้ยวแก้วที่มาจากประเทศจีน
พระเขี้ยวแก้วเบื้องต่ำขวา
ซึ่งมีอายุถึง หนึ่งพัน
อัญเชิญไปประดิษฐานณฝั่งซ้าย
ห้าร้อย ปีทีเดียวล่ะค่ะเขี้ยวแก้วนี้นะคะเขาจะเปิดให้สักการะได้จนถึงวันที่
ประดิษฐานณภพพญานาค พระเขี้ยวแก้วเบื้องบนซ้ายอัญเชิญไปประดิษฐานณพระ
สิบสี่กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
วันนี้เจี๊ยบกับจิ๊บเดินทางมาที่สนามหลวงค่ะ เรามาถึงตั้งแต่ แปดโมงครึ่งนะคะ ก็จะเห็นว่าผู้คนเริ่มมาสักการะพระเขี้ยวแก้วนะคะ กันมากมายทีเดียวค่ะ เราต้องมารอเข้าตรงทางเข้านะคะ ประมาณ สิบ นาทีก็ได้เข้าแล้วค่ะ เขาจะจัดเป็นรอบๆนะคะ รอบหนึ่งก็ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย คนให้เข้าชมค่ะ ระหว่างที่เรานั่งรอนะคะ ก็จะมีพิธีกรนะคะ ประกาศไม่ให้นำอาหารและเครื่องดื่มเข้าไป ยกเว้นยารักษาโรคนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะให้เข้าทีละรอบนะคะ รอบละ สองถึงสามร้อย คนนะคะ แล้วก็มาตรวจความปลอดภัยกันก่อนค่ะ ยืนรอคิวสักพักหนึ่งนะคะ ตรวจเสร็จนะคะ เขาก็จะมีดอกไม้ข้างในค่ะ ให้เรามาหยิบคนละหนึ่งชุดนะคะ พร้อมกับใบสวดมนต์เพื่อสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วค่ะ เราได้มาแล้วนะคะ สวยงามมากๆเลยล่ะค่ะ แล้วเราก็เตรียมตัวเดินเข้าไปข้างในเพื่อสักการะพระเขี้ยวแก้วกันเลยนะคะ ข้างในเนี่ยเขาจะจัดเป็นสวนนะคะ สวยมากๆเลย มีดอกไม้นานาพันธุ์ แล้วก็ด้านข้างนะคะ จะจัดเป็นนิทรรศการ ให้เราไปดูประวัติต่างๆ ได้ด้วยล่ะค่ะ ด้านหน้าของพระธาตุนะคะ ก็จะมีคนมาไหว้สักการะขอพร สวดมนต์นะคะ เยอะแยะมากมายเลย
พร้อมกันกระทำการถวาย
คนไทยเราโชคดีมากๆเลยล่ะค่ะ ที่ได้มีโอกาสสักการะพระเขี้ยวแก้วในรอบ ยี่สิบสอง ปี หลังจากไทยและจีน อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ พระเขี้ยวแก้วให้ประชาชนได้สักการะถึง เจ็ดสิบสาม วัน โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ สี่ ธันวาคม ถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ โดยเวลาที่เปิดให้สักการะจะเริ่มตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าจนถึง สองทุ่มค่ะ การอัญเชิญพระเขี้ยวแก้วจากจีนมาที่ไทยชั่วคราวนะคะ เป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ แล้วก็ในโอกาสครบรอบ ห้าสิบ ปีของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตของไทยจีน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อีกด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ท้องฟ้าแจ่มใสมากๆเลยล่ะค่ะ ก็ถือว่าเป็นวันแรกที่เปิดให้ประชาชนทั่วไปได้เข้ามาไหว้สักการะพระเขี้ยวแก้วนะคะ ดูสิคะ ท้องฟ้าสวยมากๆเลยล่ะค่ะ แม้แดดจะร้อนนะคะ แต่เชื่อไหมล่ะคะว่าเรารู้สึกว่ามีความรู้สึกร่มเย็นในจิตใจ มีความสงบสุข และก็มีความสุขมากๆที่ได้มาสักการะพระเขี้ยวแก้วค่ะ อยากเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนนะคะ ในสักครั้งหนึ่งของชีวิตให้มาไหว้ขอพร และก็สักการะพระเขี้ยวแก้วค่ะ เพื่อเป็นสิริมงคลของชีวิตต้อนรับปีใหม่นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านได้รับโชคดี มีความสุข คิดหวังสิ่งใดก็สมปรารถนา ร่ำรวยเฮงๆปังๆทุกคนเลยล่ะค่ะ